Hello?
สวัสดีครับ มาอยู่กับผมเด็กเลี้ยงไก่นกกระทานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูกิจกรรมยามเช้าของผมนะครับ ผมก็จะไปรดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็จะไปเดินชมต้นไม้ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาทำปุ๋ยหมักกับแม่นะครับ ใส่ตะกร้าครับ เศษผักพืชผักที่บ้านผมเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยต้องมาทำปุ๋ยหมักนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยกับร้านอื่นนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมก็จะพามาสอนวิธีการทำนะครับ แล้วก็จะพามาดูจุลินทรีย์ที่ผมทำไว้นะครับ นี่คือสมุนไพรที่ผมปลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ